สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพบมาพ้อกันกับจำซอนชาแนลคือเก่าเนาะครับมื้อนี้กะ มากินยำมาม่าเนาะยำมาม่า ก็เว้าหลายพี่น้องหิว ก่อนสิกินเนาะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับที่มารับมาชมที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่า สดน้ำยำ ชื่นใจ เหนียวจำ เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ต้องระวังมันดีดใส่ตา <coughs> ก็กินตามใจ ปากนะพี่น้องว่าเสียงกะ ยังบ่ค่อย ดีปานใด เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะกะ เจ็บคอเนี่ย เป็นไข้ ไข้หวัด แต่อาการกะ บ่ได้มีไข้หรอก แค่ ไอบ้าง แล้วก็เสียงหาย เสียงสิเป็นเปลี่ยนแน่ <coughs> ข้าวเหนียว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย ฤดูหนาวนะแต่ว่าฝนตก ร่างกายปรับบ่ทัน บางเทื่อฝนก็ตกตอนแดดออกๆ ต้องระวังมันดีดใส่ตา ก็บ่ค่อยได้กินของแปลกๆใหม่ๆพี่น้อง เนื่องจากทำงานมาก็เมื่อยแล้วเนาะ ก็คร้านไปตลาด ถึงไปก็ทำกับข้าวบ่เป็นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มารับมาชม ที่มาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ